สวัสดีครับผมกบนาครับผมวันนี้ครับผมได้คุยกับแม่น้อยครับ ซึ่งแม่น้อยครับ ล่าสุดครับที่ว่าผมได้บอกกับเรางวดนั้นครับเลขเข้า46ครับ และกับผมก็ติดธุระ งานศพแล้วก็ไม่ได้เอาความฝันแกมาเล่าครับมื้อนี้ครับ แม่น้อยแกฝัน หลังจากที่ว่าแกก็ถูกเลขล่าสุดเมื่อกี้คือ02แกฝันครับงวดนี้ครับแกฝันว่าแก ได้คุยกับพระธุดงค์ ย่างผ่าน หน้าแม่น้อยไปแล้วก็บอกเลข ปกติครับ คนเฮาครับเวลาความฝันมันต้องมีที่ไปที่มา แต่ในความฝันนี่คือ มันบ่มีที่ไปที่มาเลยจู่ๆครับ แม่น้อยคือแกยืนอยู่ข้างทางนี่ครับปกติ แล้วพระธุดงค์รูปนึงครับย่างผ่าน บัดย่างผ่านครับย่างผ่านเนี่ย มายืนต่อหน้าแม่น้อยเลยครับ ด้วยที่ว่าบ่ได้บอกบ่ได้เห็นหยังเลยแม่น้อยก็ไม่ได้ใส่บาตรนะครับเพราะว่าช่วงเวลาตรงที่ ฝันนะคือมันประมาณสัก 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นแล้ว พระธุดงค์รูปนั้นครับย่างผ่านมาแล้วก็มาหยุดอยู่ต่อหน้าแม่น้อย แม่น้อยก็บ่ได้เห็นหยังเนาะแม่น้อยก็ยกมือ ไหว้ จู่ๆครับพระรูปนั้น ยื่นกระดาษครับเหมือนกับกระดาษเป็นซองปัจจัยนะเป็นซองปัจจัยแล้วก็ยื่นให้แม่น้อย แม่น้อยอ่านออกเสียงครับอ่านออกเสียง แกบอกว่า ในกระดาษครับบอกว่า 16/10/66 แล้วมันก็จะมีตัวเลขข้างล่างครับคือเลข 0306 นี่คือตัวเลขที่แม่น้อยเห็นครับ แล้วก็แม่น้อยเพิ่งกระเบิงเนาะเพิ่งกระเบิงครับมันก็เป็น03กับ06จู่ๆครับ พระธุดงค์รูปนั้นครับ กะมาดึงกระดาษในมือแม่น้อย แล้วก็ พลิก ซองสีขาวครับอีกด้านหนึ่งให้แม่น้อย มันก็เขียนคำว่า 16/10/66 อีกครับมันนี้ ตัวเลขข้างหลังเป็นเลข3ตัวครับ คือเลข971 871ครับ นี่คือตัวเลข ที่แม่น้อยเห็นครับ มันเป็น2ด้านนะครับมันเป็น2ด้าน ผมก็เลยถามว่า แล้วพระธุดงค์รูปนั้นคือจับซองข้ามมือเลยบ่ไม่ คือเพิ่นเอาไม้น่ะเอาไม้ตี เอาไม้ตีอ่ะมือแม่น้อยเพื่อที่จะให้ปล่อยกระดาษครับ แม่น้อยแล้วก็ตกใจเนาะเวลาตีครับเอาไม้ตีสิปึ๊บมือมันกระดกสินะ เอาไม้ตีปึ๊บมือมันกระดกแล้วก็ซองมันก็ปลิวขึ้น พระธุดงค์รูปนั้นก็คือก็จับเอากระดาษแล้วก็จับเอาไอ้ซองแล้วก็พลิกให้แม่น้อยคามือครับแล้วก็ยื่นให้ จังสี่สินะครับ โดยที่ว่ามือไม่ได้สัมผัสมือครับเราบอกในความฝัน มันเป็นตัวเลขครับ ซองปัจจัยสีขาวมันเป็นตัวเลข ด้านหนึ่งเป็นเลขล่าง อีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นเลข 3 ตัวบน 03 กับ 06 อีกด้านหนึ่งคือเป็น 971 กับ 871 บัดพอเห็นแล้วครับ พระธุดงค์รูปนั้นก็ย่างไปครับ ย่างไปแป๊บเดียวมันก็กลายเป็นค่ำแล้วครับ ตอนที่เห็นครับในความฝัน แกบอกว่าประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็น แต่หลังจากที่ว่าดูเลขแล้วพลิกซ้ายพลิกขวาดูแล้วครับ พระธุดงค์รูปนั้นเดินไปครับ กลายเป็นประมาณ 1 ทุ่มเลย มืดอึ้งติ่ง มืดมาก นี่คือความฝันของแม่น้อยครับ ส่วนตัวเลขนะครับเด้อ ส่วนตัวเลขเนี่ย อย่าลืมครับ แม่น้อยแกมักตีตัวเลขเผื่อ 977 เนี่ยอาจจะเป็น 911 ก็ได้ 871 นี่อาจจะเป็น 811 ก็ได้ นี่คือตัวเลขที่แม่น้อยตีเพิ่มเติมครับ นะครับ แต่ที่แน่คือเห็นก็คือ 03 กับ 06 971 กับ 871 นี่คือแม่น้อยแกเห็นครับ แต่ว่าแกจะไปซื้อเพิ่มนะ 911 กับ 81 นี่คือแม่น้อยแกจะไปซื้อเพิ่ม กับเรามีหน้ามึงครับ ตัวเลขสวยไหม มันก็สวยนะครับเนาะ มันก็สวยอยู่ 971 871 นี่สวยไหม สวยนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเลขมันจะมาบ่เท่านั้นล่ะ ถามว่าสวยไหม มันก็สวยมากๆนะครับ แต่ว่าซุมื้อครับ เลขมันออกแปลกๆครับ เนาะ 202 แปลงสันครับ 012 แปลงสันนะครับ 812 แปลงสัน แต่งวดนี้อาจจะเป็น 817 นะครับเนาะ 971 แบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเลขแบบนี้ก็ได้ 16 ตุลาคม 66 แต่ในความฝันคือแกบอกว่าแกฝันแค่แป๊บเดียวนะ แกฝันแค่แป๊บเดียว ฝันบ่โดนเลย จักบ่ฮู้ว่าฝันอยู่ไส จักบ่ฮู้ว่าพระธุดงค์เป็นไผ จู่ๆกับย่างมา ข่อยก็ย่างอยู่ ข่อยก็ยืนอยู่ เพิ่นก็ย่างมา เพิ่นก็มาอยู่ตรงหน้าเลยแหละ อยู่ตรงหน้าแล้วก็แนมหน้าสักหน่อยนึง แล้วก็ยื่นนำซองให้ ในยามเนาะ ในยามแบบยามที่ว่าเขาธุดงค์นะครับ ก็หยิบออกมา แล้วก็เป็นซองปัจจัยสีขาว แล้วก็ยื่นให้แม่น้อย แม่น้อยก็แบมือนะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็หยิบอย่างนี้ครับ ก็หยิบเบิ่ง มันก็เป็นเลข 03 กับ 06 พอ 03 06 แล้วก็เบิ่งแล้วเบิ่งดีแล้ว แล้วก็พระรูปนั้นก็เอาไม้ค้ำมาตีมือ บัดพอตีมือเสร็จปุ๊บ มันก็กระดกขึ้น ก็เห็นเป็นเลขมันนี่ เลข 3 ตัว 971 กับ 871 นี่คือตัวเลข แต่ว่าเพิ่นก็จะไปซื้อ 911 ไว้บ้าง 811 ไว้บ้างใช่ไหมครับ เพิ่นจะไปซื้อเผื่อ 16 ตุลานี่อาจจะมาก็ได้ครับเนาะ อาจจะมาเลขทั้งเลขล่างเลขบนก็ได้ แม่น้อยเพิ่นเคยเข้า เพิ่นเคยฝันเลขเข้า 3 ตัวนี้คือ มาอยู่งวดหนึ่งมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่งวดนี้ครับบ่แน่เด้ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ ความฝัน ก็ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนมาเชื่อนะครับ คือให้ทุกคนได้พิจารณา เก็บเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับ ไม่ได้ให้ทุกคนได้เชื่อ เพราะว่าบางคนครับ บางคนฝันเอง เห็นตัวเลขเอง บางครั้งยังไม่ถูกก็มีครับ แต่นี่ก็คือความฝันของหลายคนหลายเจ้า ไม่รู้ว่าจะมาไหมแค่นั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าแม่นก็แม่นบ้าง เว้นบ้าง เข้าบ้างครับ แต่งวดนี้คือแกบอกว่าแกฝันดีแกอาจจะซื้อเยอะก็ได้ครับ เม่น้อย แกอาจจะซื้อตัวละหลายพันก็ได้เนาะ เพราะว่าแกเห็นแค่ไม่กี่หางหนึ่ง 03 อาจตัวละพัน 06 อาจตัวละพัน 971 871 จังซี่ เราอาจจะซื้อตัวละเป็นพันก็ได้ ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆครับ ให้ทุกคนจดไว้แคปไว้ เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นตัวเลือก สมมุติว่าถ้าเลขที่เฮามักตัวนี้ มันตรงกับอาจารย์นั่น มันตรงกับคนนี้ พอดีเลย ลองเพิ่มอีกจักหน่อยดีครับ เว้ย เลขนี่มันบ่มี เฮาก็บ่ค่อยมัก เฮาก็บ่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับผม เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้กันครับว่าเลขมันจะมาตัวใดนะครับเนาะ เลขกลมๆ แต่เม่น้อยแกก็บอกนะครับว่ามันมีแค่ไม่กี่หาง ก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ เพราะว่าผมก็อยากเอาตัวเลขของคนฝันแม่นมาให้พิจารณาครับ แต่ที่แน่ๆคืองวดนี้คือเม่น้อยแกก็บอกแล้วครับ เกริ่นๆเหมือนเมื่อกี้ครับ ตัวละเป็นพัน ก็ไม่แน่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีบ่หลายครับ ก็มีแค่นี้ ก็อธิบายไปบางเทื่อก็อยากให้ทุกคนได้ถูกเลขนะครับ ถูกเลข 3 ตัว แต่งวดนี้ครับ ผมอาจจะซื้อเหมือนกันครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมคายุ่งๆอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อ แต่งวดนี้ผมอาจจะซื้อเลขตามของเม่น้อยก็ได้ 16 ตุลาคม 66 ครับ ให้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนทุกคนครับผม ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ